สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับวันนี้กับพบกันกับน้ำเชียร์เก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับสิบเจ็ดกรกฎาคมหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ครับคลิปนี้ก็จะมาปล่อยต่องวดก็คือเลขสูตรร้อยมาลัยเก้ามาเชียร์ครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับว่างหัน เข้าที่หกเด้อครับพี่น้องครับเข้าที่หกครับพี่น้องเนาะครับเลขสามตัวเด่นสามตัวนี้ครับแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือเลขที่ว่า
ค่ะ
สิบหน่วยบนล่างแหละครับพี่น้องครับ ที่ว่าได้หนึ่งสองสามครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อครับคลิปนี้ก็จะมีเทิง มาแจ้ง ข่าวครับพี่น้องเนาะว่า
ด่วนเลยค่ะท่านผู้ชม
ด่วนให้น้ำเชี่ยเบาก่อนครับผมให้น้ำเชี่ยเบาดีกว่าครับ
อัน ลูกสาวพอสำเนียงเพิ่นแจ้งมาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็ว่า บอก เอฟ ซี ให้แน่ผู้เพิ่นอยู่ไกลอยู่ไกลค่ะ
ครับ
พอเพิ่นเสียผ่าตัดเนาะ
ครับผมเพิ่นจะ
พรุ่งนี้บ่ฮะเพิ่นว่า
ครับผมพรุ่งนี้เพิ่นจะผ่าตัด
พรุ่งนี้ค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ คุณหมอเพิ่นว่า หาเลือดอัน
กรุ๊ปบี
กุ๊กบี
ครับบริจาคเลือดกรุ๊ปบี
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมขาดเนาะมันขาดค่ะ
แม่นขาด
เอาละค่ะท่านผู้ชมถ้าพี่น้องอยากบริจาคก็ ติดต่อ น้ำเชียมาได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ติดต่อน้ำเชียร์มาได้ที่ แอดไลน์ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสามครับผม
ค่ะบัดนี้น้ำเชียก็สิเอาเบอร์โทรลูกสาวเพิ่นให้
ครับ แม่นครับผม
ค่ะ
ครับ
สิเอาเบอร์โทรลูกสาวเพิ่นให้สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นอยากบริจาคเลือด
ครับ
กุ๊กบี
กรุ๊ปบีได้ครับผม
ค่ะกุ๊กบีเท่านั้น
ครับเพิ่นยังขาดอยู่พอสำเนียงเพิ่น
ค่ะ
ผ่าตัดเกี่ยวกับหัวใจนี่แหละครับผม
ค่ะ
ครับ เอา
เปลี่ยนอีหยังบุค่ะท่านผู้ชม
น่าจะเปลี่ยนลิ้นหัวใจนี่แหละ
บอลลูมอีหยังก็บอกว่าถือขอโทษนะคะท่านผู้ชม
อ่าหลายอย่าง ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับผมมาแจ้งข่าวเพราะว่าลูกสาวเพิ่น ไล่มาด่วนเลยครับผมมาพอจะเข้าห้องผ่าตัดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ เอา คลิปนี้ได้ครับพี่น้องครับ ก็จะมีชุดสรุปพร้อมครับพี่น้องเนาะชุดสรุปที่หลายเซียนอยู่ครับผมที่เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอสู่พี่น้องที่ก็ได้ โชคได้ลาภกันไม่ว่าจะเป็นเลข สามหกตรงๆครับผมสามหกตรงๆแล้วก็เลขล่างตรงๆ สองหนึ่งครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันพร้อมกับชุด เลขร้อยมาลัยเก่ามาเชียร์ครับผมเป็นตัวใดครับพี่น้องงวดนี้ก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ครับคลิปหน้าเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จิมานำเสนอเลขที่ว่าดึงเด่นบนรางออกมาเด้อครับพี่น้องที่ว่าได้หนึ่งสองสามงวดว่างหันแล้วครับผมเดี๋ยว เก่ามาเชียร์จะมานำเสนอเป็น ลำดับต่อไป แล้วก็ร่วมไปถึงเลขของพี่ประกายปล่อยต่องวดครับผมเซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขในคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผมแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจเลยครับจนได้โชคได้ลาภนำกันครับพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าตัวเลขในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับก่อนที่จะไปเบิ้งเลขลอยมาไล่เก่ามาเชียร์เด้อครับผมมาสรุปตัวเลขให้พี่น้องเบิ้งไปนำกันก่อนเพื่อเป็นข้อมูลครับผม พี่ประกายครับผมพร้อมปล่อยต่องวดครับผม สองหนึ่งครับน้ำเชียร์
หาบ่ได้อีกแล้วสองคู่นี่
หาบ่ได้อีกแล้วครับผมนี่
ค่ะ
ป๊าด กินเตรียมค่ำเลยครับผมพี่ประกายเพิ่นว่า
สุดยอด
สองหนึ่งตรง
บ่กลับอีก
ๆครับเลขบนเพิ่นก็ ไปเข่ากำลังวันอยู่เด้อครับผมเลขกำลังวันก็มาอยู่
อืม
ครับ ตัวนี้ไปลักไปลักสิบครับผมเลขสามเพิ่น ครับ
ค่ะ
เนี่ยพร้อมปล่อยต่องวดเด้อครับพี่น้องครับ พี่ประกาย เด่นบนแม่การหรือว่าแม่เมืองการครับผม
แม่นแม่นค่ะท่านผู้ชม
แม่นี่ได้คุยกับแม่แล้วครับผมสูตรนี้
ค่ะ
สถิติเพิ่นก็สุดยอดครับ
เพิ่นมีหลายสูตรพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บัดเพิ่นส่งหรือว่าเพิ่นโทรมาบอกโอ้ ค่ะ
สุดยอด บนต้องมีให้เห็นกอดข้อกันมาอีกแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ
บอกว่าหันเก่ามาเชียร์บอกไปว่ามีเก่ามีศูนย์มีสามครับ
อืม
นี่ครับผม
บนอย่างเดียวเนาะ
บนอย่างเดียวครับ งวดนี้เขาเต็มๆเลย แม่เมืองการ
เด่นเพิ่นวิ่นกัน
ครับตามต่อ เซียนหนองคายครับผมเข้าสามหก ตรงๆครับ นี่ก็ เพิ่นเจ็บพร้อมปล่อยต่องวดคือกันครับผมเซียนหนองคายสามหกตรงๆแต่ว่าเลขล่างเพิ่นหลุดครับ นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าตัวประกบมาถาล่อเกอร์ครับผมเสียดายเนาะ สองหนึ่งเพิ่นให้สี่หนึ่ง เอา เซียนเขาใหญ่เผลอบ่ได้ครับผมเผลอไม่ได้ครับผม สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย สามคู่เน้นๆสามหกตรงๆครับ งวดนี้เพิ่นดับอยู่ครับพี่น้องเนาะดับบนสอง กับหนึ่งนี่ครับผม เสียดายลักลอยเพิ่นไม่มาครับเซียนเขาใหญ่ ครับ เรียกล่างเพิ่นรุดครับผม เนี่ยครับพี่น้อง น่าจะ สามสี่งวดติดแล้วครับผมเลขในตารางเพิ่นนี่เขาดีมากเนี่ยเสีย
อืม
เซียนประจันตคามนี่ งวดนี้เขาเทั้งบนเทั้งล่างครับผม งวดบางหันรู้สึกว่าจะเขาบ่เก้าแปดกับศูนย์สามนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวเขามาเชียร์มีข้อมูลอยู่ ครับ เดี๋ยวถ้าลงคลิปอาจารย์เดี๋ยวจะมาให้เบิ้งครับผมสถิติเดินดีมากครับผมเลขในตารางเพิ่น งวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขไม่มาด้วยกันพ่อบางพีครับ
แน่นอนเลย
แน่นอนครับพี่น้องสองเก่าจะไปซื้อพ่อบอก
ท่านได้เห็นที่ว่าพลาดดิค่ะท่านผู้ชม
ครับ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นกับตะกี้เพิ่นโทรมาเอาเรื่อยครับผมเพิ่นมักเลขคู่เดียวนี่
ค่ะ คันเฮาบ่ลงเพิ่นจะโทรมาเอาโลดค่ะท่านผู้ชม
ครับ พ่อจอหอเสียดายเด้อครับผมพอในคลิปพอว่าพอมักสามหกน้ำเชี่ย <laughs> เพิ่นว่าให้จับ
อืม
เพิ่นให้จับสามเจ็ดสามแปดแล้วกระโดดไปสามเก่าเลย เพิ่นว่ามักครับเอาเลขก็มีพลาดได้เนาะครับผม
ค่ะ
ครับต่อไปพอว่า พอจะว่างหลักสิบหลักหน่วยแหวงสี่แล้วก็เพิ่นก็สิบ่ตัดออกครับ เสียดายครับผมแต่ว่าเลขล่างหลุดไปครับผม ตามสายบนครับพี่น้องเนาะเลขปักหลักตรงๆครับผมสามหก ลุงลอตเตอรี่ครับผม
โอ้
อย่าเผลอครับพี่น้องอย่าเผลองวด งวดว่างหันเพิ่นน่าจะลงรางหรือว่าไปลักลอยนี่ครับผม
แฟนคลับคุณลุงเพิ่นว่าอยู่คันเพิ่นหลุดแล้วเดินยาวเลยเพิ่นว่า
เดินยาวครับพี่น้องเดินยาว นี่ครับเข้าที่หกแต่ว่านี่ขึ้นบนตัวนี้ลงรางครับสลับกัน ทีเนี่ยคือเข่าบนได้ครับผม
เอฟซีเพิ่นบ่ได้เบิ่งซื่อๆเด้เฒ่า
ฮะ
เพิ่นจดไว้แล้วบัดนี้เพิ่นเอาไปเทียบเหตุการณ์บ้านพร้อมเด้
ครับนี่ครับผมเดี๋ยว
ค่ะ
มานำเสนอคือเก่า
เพิ่นถึงรู้ว่าหม้องใดเข้าแน่เนาะ
ครับ แม่สร้างค้อมครับผมเลขลาง โอ้งวดงวดนี้รุดนะครับผมงวดนี้รุดตัวนี้ไปเป็นหลัก อ่าสิบ นี่มาเบิ้งตัวโฟกัสตัวนี้เนาะ
ฝนตก
อ๋อฝนตกลิ้น
ค่ะอัดคลิปอยู่กับฝนตกแล้วค่ะท่านผู้ชมตะเวนบ่าย
ครับ มา
เอาต่อค่ะ
มาเบิ้งตัวนี้ครับผม วิ่งบนล่างเนี่ยแหละครับพี่น้องคนมาเดินดีขึ้นกันเนี่ย
ค่ะ
สามกับห้าเข้าที่สามครับผม
ค่ะ
เอาเข้าสู่ฝนละบัน
ค่ะ
เสียงคอยอยู่ครับผม
ไวๆเด้อบัดนี้
แม่สร้างคอมนี่นะครับพี่น้อง
<laughs>
เนี่ยครับผม เดี๋ยวได้สูตรลอยมาไล่แล้วเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิดึงเด่นมาให้เองสี่ครับพี่น้อง
โอ้เข้าอีกแล้ว
ครับได้มาจากลอยมาไล่ครับผมนี่เข่าเด้อครับผมบนกันล่างครับผม
ค่ะ
เข่าล่างแล้วก็นี่ก็ เด่นกับมาอยู่สาม
เอาหกคู่คืออาจารย์ต้อยดินี่ถ้าชุดเต็ม
เนียน
โอ้อาจารย์ต้อยกับเก้ามาเชียร์
เอา ครับ ปู่ศรีสะเกษลงคลิปไปแล้วครับผม
โอ้ยปู
นักมวยกอดข้อกันผู้ผู้วาน
อืมเพิ่นว่างเป็นหลักเนาะ
บ่เคยกอดกันจักเทียผู้ว่าครับปล่อยคลิปไปแล้วครับผมงวดนี้ผู้ประกบลักหน่วยพร้อมเลย
อื
<laughs> กันพลาด
ม
ครับ โอ้ยพอลองเนาะ
โอ้ยพอลองทำเส้นสองงวดแล้วค่ะ
ทำเส้นครับผมเอาไม่อยู่หนึ่งสอง
ศูนย์สามพร้อมเนาะ
ครับ นี่นี่สูตรสองนี่อย่าเผลอครับผม
ค่ะ
ยังโอเคอยู่ครับพี่น้องสี่ห้าหกเจ็ดมาอีดีครับผมหกมา
อยู่อยู่เนาะ อืม
หกหกสาม
ค่ะ
อาจารย์ชายแดนงวดนี้หลุดเด้อครับพี่น้องหลุด เขาตะเลขประกบลางเพิ่นครับผม
ค่ะ
หนึ่งเสียดายครับผมสี่หนึ่งห้าหนึ่ง
อืม
พอคุดจับว่างหันเขางวดนี้หลุดครับผม
ค่ะ
งวดนี้หลุดแต่ว่ากับเขาวิ่งลางซื้อสองครับพี่น้องเนาะ พอไพบูลย์นี่ที่นำเชียร์ หกสิบสี่ปี
เอาเก่ามาเสียสิว่าพอไพบูลย์อีหยังฝันน้ำเสียนั่นเด้
หกสี่กันสี่หก
สี่หก
โอ้ย
เก่ามาเสียภาพไปลดแต้ม สี่ห้า
เมียนแต่
มันไปอยู่ข้างหน้า
แต่เก่ากับรถแต้มหลังนี่น้ำเชียร์จังได้ให้เป็นรถแต้มหน้าพี่น้อง
เมื่อ โอ้ยสามกับสี่
เสียดายครับ ครับ เอามาเบิ่งกันครับผมเนี่ยสูตรร้อยมาลัยเก้ามาเชียร์ครับ
ค่ะ
ได้ดึงเด่นหกสี่แปดเข่าหกเลยครับพี่น้องเลขออกสามหก
ค่ะ
เลขอยู่ในนี่แหละครับพี่น้องเนาะสามตัวนี้ งวดนี้ได้ สามหกห้าครับผม
ค่ะ
สามหกห้าสิงหาคมหกสิบเจ็ด เด่นบนล่างสามหกห้าครับ นี่นะครับ สามมาสามยังหกมาหกยังหามาหายังจังคอยมาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ เอาครับพี่น้องครับผมกะมา ตามกันต่อได้อครับพี่น้องเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จี อ่า ดึงเด่นบนรางให้คือเก่าแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ เช็ดคือเก่าครับพี่น้องเนาะสามหกคู่ครับผม เดี๋ยวมาตามกันต่อครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับผมนี่คือ เลขร้อยมาลัยเก้ามาเชียร์ครับ หนึ่งสิงหาคมหกสิบเจ็ด ได้สามหกห้าครับพี่น้องเด่นสามหกห้าครับผม ต้องมีให้เห็นเด้อครับพี่น้อง ต้องมีให้เห็น ครับว่างหันเข่าที่หกครับพี่น้องเนาะไปบน ครับงวดก้อนนั้นแปดกับเก้ากอดคอคอกันลงล่างครับ งวดนี้สามหกห้า จังคอยมาวิเคราะห์กันครับพี่น้องเนาะครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับคลิปนี้ก็ ตั้งแต่ต้นคลิปก็ได้พูดถึง เรื่องเล่าครับพี่น้องเนาะแจ้งข่าว กับพี่น้อง เอฟ ซี เกี่ยวกับอาการพอสำเนียงเพิ่นก็จะเข้า ห้องผ่าตัดครับพี่น้องครับน่าจะเป็นมืออื่นมือฮื้อนี่แหละครับผม ครับ เพิ่นก็เลย ลูกสาวเพิ่นก็เลยแจ้งมาครับผมครับ เลือดกรุ๊ปบีครับพี่น้องเนาะครับ เอาคลิปนี้ครับผม แนวทางเลข ตามกันต่อครับผมที่กองมาเชียร์สรุปให้ครับอย่าเผลออย่าผ่าเด้อครับพี่น้องครับคลิปหน้าเจอกันกับเซียนหนองคายครับผมแล้วก็พี่ประกายครับ แล้วก็ในส่วน เลข ในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะร้อยมาลัยครับผมก็เห็นแล้วครับ สามหกห้าต้องมีให้เห็นครับพี่น้องไม่บนก็ล่างครับส่วนจะเป็นตัวใดไปบนไปล่างเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับ หนึ่งสิงหาคมหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ